แมงจีนูนตัวนี้ข้างบนอยู่นี่
แม่นบ่
อุ้ยเดี๋ยวพ่อ อุ้ย
เอามาแบดพูดนะบ่
ปื๊ดบักหลาย
มาแบดคิ้วคิ้วเอามาแบดให้หน้าเตาแยงดู
แมงจีนูนเห็นอีหยังเนี่ยหวานๆน่ะ
มิม
นิ่มนิ่มเพิงแม่นเป็นเพิงล่ะ
อ๋อ
ให้คิวก็เห็น จากไตเป็นพึ่งพึ่งนี่ล่ะ
ไป
ไปไปยังท่าน
เอา เดี๋ยวคิวไปหาเตา
ช่วงนี้เขาช่วง หน้าหน้าร้อนแล้วนะครับ ใบไม้เริ่มโปร่งอ่อนก็ <laughs> ยังข้ามาดิ
ไกลไหมครับเนี่ย มองเขาจะไปนะ
บ่ ยินนะหัวหน้านี่แหละ
คือมาจอดรถด้วยคุณ
เอาจอรถกับอุปกรณ์เด้
มาครับมา
เออ
<laughs>
มาเลยครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงใบไม้กำลังโปร่งอ่อนนะครับแมงจีนูนก็ กำลังสิออกมาหากินใบไม้นะครับสิไป เบิ่งนะครับว่าสิได้ไม้ลายใดนะครับ ไปกันครับ เป็นมักซิดาก่อน
ปูโดนไหมครับนี่
ต่อ ต้นปี
ต้นปี ไม่ผสมตัวนี้นะ
เห็นปะคิว เห็นปะ
เห็นเห็นไปแล้ว
เออรักมัน
มันต้องอยู่ใต้ใบ
นี่ไง
โอ้
นี่
มีอยู่มีอยู่
แมงกินนูน เอาใส่เลยใส่เลย
เดินแม่กินหุ่นมน
ตัวตัวเอ้ย
หน้าตาถือเด้อ
ครับครับ
ไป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 หาไปหา
ที่เห็น
ไหนมันดำเนี่ย
มันดำเจ็บไปแล้ว นี่ตู้เย็นนั่นพ่อเก็บไว้ที่ตู้เย็นนั่น
อู้แม่ ข้ามันสี แดงมันมันข้ามันสีม่วงมันแซ่บต้องกินเบิ้ง
อันนี้น้องบาลี่
นี่บ่
อันนี้
มันมันมันแบล็คเบอร์รี่บ่
หมอเบอรี่ เป็นสีสีดำ
เอ๊ะ
ทำให้หน้ามีคอลลาเจนเด้งดึงดังดึงดัง
ขอสีม่วงเลยบ่
อันนี้ก็คือ
มันมีดอกสีม่วง
<laughs> มันบ่มีสีม่วงแหม
เออสียังสีละ
สีดำ
เขาบอกว่ามันแสบ
ไปแค่เลย
กินทั้งหมดเลย กินหมดเลย
หมานปะล่ะ
ไหนไหน
นั่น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 
นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง
โอ้แม่ โอ้อยากจับอ่ะ โอ้นี่ไงนี่ไง
เอาไหมลูกเอ้า
เอาเอาเอา
เดี๋ยวเต่า
โอ้โหเจ๊ละ
อืม
เออเอาเอา
ตัวใหญ่นะ
โอ้ตัวใหญ่ตัว
อืมวางลงแล้วนั่นนั่นนั่น
เอ้าจ้ะ
โอ้ตัวลูก
วางลงนั่นละ
กิน
นั่นดิ โอ้มันวางลงมาแล้ว
มันอย่าอยู่ใต้ใบอ่ะ
เนี่ยหาเงินนะ
โอเค ใช้ตาดี นั่นดินั่นดิตัวมัน
พี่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 เต่าเต่าเต่า
ใหญ่อยู่ดิ
เห็นบ่นั่นนั่น
ไอ้ที่มัน
โอ้
จะเทียนไปมันเสียนมันวางปั๊บแล้วดิ นี่ตัวหนึ่ง
มันมีตัวใหญ่แถวๆเนี่ยไอ้ชื่อเห็นละ
นี่เด็กกูบินนี่
พูดพูดแล้วโอ้ยเจ้าเถิงนะเถิงมันนะ ตัวหนึ่งกำลังสีวางนั่นวางแล้ว นั่นนั่นนั่นตะกดเห็นบ่ วางไว้ใช่ป่ะ
เห็นเยอะเลย
นั่น เยี่ยมกันละสองตัว เอาวางวางอยู่บ่ ไม่วางไว้เถอะ สามเห็นสามในสอง
มันไม่จับก็เห็นมันกินมันก็จับ
มันก็กินอยู่นะกินบ่ดีเพิ่น ไปเบิ่งต้นมะข่า โอ้เอาคู่มาตรงคู่มาตรง เอาคู่ตรงนี่นี่นี่คู่ตรงแล้วก็สั้นลงนี่
โอ้ยอยาก
สุกเข้าไป
จับจัง
ขอซาเลยครับ
<laughs> ทำทำทำ ลงจากตัว ปุ่นห่างห่างลงมาละ
ลงมา อันนี้กินนพันยังครับ
ตรงนี้ก็มี
กินนู้นร้ายทนตัว <laughs> สีมันร้ายด้วย <laughs>
ไหนอยู่ไหน
ยังไง
ไหนไม่ชื่อเห็น
เห็นตัวบ่ได้ เล่นตัวมาเห็นตัว
มันน่ารักมันเช้ามันเช้ากินก่อนไหนนะเนี่ย
ท่าน นี่ก็จะท่านแดง
มันแก่ก่อน อืมนี่ได้เห็นบ่นั่น
ตัวนี้นะ
กินนู้นน้อยเนาะ เอาคู่มาตรงนู้นต่อ
นี่เด้นี่เด้
เอาคู่ก็ตรงฟันใส่เลย
อ้าว
ที่คือ
รู้นะว่ามันกินนะบางรุ่นนะ ไปแม่งก็โลลงนะ
นี่ต่อ นี่ฟังไปเลยนี่
ตัวน้อยแท้
ไม่
น่าจะทันเทรถ
ไม่ติดตามได้เลย
คอยที่คอยไปไหม
เพื่อนครูร้องขึ้นหลัง
ตัวน้อย
อีอีอี
แนวข้องอ่ะ
เฮ้ย
เนี่ยน้ำหลังอันนี้เนี่ย
ตัวน้อยไปซะ
ยิบไปเลย
เสียยังไง
ไปมา
ไม่อยู่ใส่สักตัว
มันตัวใหญ่ที่สุดที่ห้องบ้านเนาะ น้อย
ตัวไปตัวเมกตัวคนไป
อยากได้ช่อง
คือแม่งที่นู่นไง
เนี่ยเขาจะหลงตัวช่อง
นะ เธอเก็บไว้ตัวนึงไง
เจ็บกับต้องเจ็บลายคิ้ว
ไฟอันนี้มันกับมาสั่นเลยลูกไฟโทรศัพท์มันกับมาให้กันเด้
เนี่ยเนี่ย เนี่ยนายเอาถุงมือมาเนี่ย
ไหน
ไม่ใช่ว่านายเอาถุงมือมาแต่ว่ามีใครเอาถุงมือ
เออกินนู่นหน่อยตอนนั้น
นะ นวลมน
แต่เก่าอยู่ต้นมันมีมันก็กินที่ร้านหัก
บ่มีตัวเนี่ยใครมี
แก่นี่นี่ใบอ่อนนะ อันนี้อ่อนนะ
ให้ร้ายที่อยู่ เนี่ย
พูดอ่ะ
อุ้ยเยอะมาก
เพื่อน
เยอะมาก
ค่อยๆเก็บเก็บไปทั้งใจขึ้นไปตัว ได้ปีกงองามันแหง
นี่เชียว
เห็นบ่เดี๋ยวนี้พี่เชียว
นี่นี่
เห็นยังกินนู้นบ่เดี๋ยวนี้
เอาไปถึงโอ้ย โอ้ยมันบ่กล้า
อ้าว
เป็นเฮียทีมโอ้ย
จับ มันบ่กล้าจับ
โอ้ตกใจแม่
ตัวใจ
ตกใจนั่ง
เสียตังค์
เมื่อยเด้อ
อืม
พระนั่นเสี่ยวมาแวดโอ้ย
มันตัวใหญ่คักแม่อยู่กลัว
เสียของหมดจริง
เท้าเท้ายันเท้าถึงสิ
เออ
เอาไปถึงเอาไปถึงสิ
นี่เด้นี่เด้นี่เด้ตัวบุกใหญ่นี่เด้
เอาแม่
จับไม่ได้
จับมาได้ ตั้งแต่ขนาดมันจับอยู่ต้นยังไม่จับ นั่นน่ะคิว นั่นน่ะนั่น นั่น นั่นน่ะหยิบเอาอย่าไปควบมันเสีย
ที่พ่อ
เอ้ยมาโชว์ด้วย
เออเออ
โอ้ย
หน้าเตาหน้าเตาเออเออเออ มาเอามาเอาแม่มาเอาเนี่ยมันเจ็บ
โอ้
สดว่าแตก
ย
โอ้ยังเจ็บอ่ะมือมัน โอ้มือยังเจ็บ โอ้ เจ็บเจ็บ
เข้ามาโอเวอร์เอฟซี
บ่ได้หยังดอก
พูดอ่ะพูดอ่ะโอ้ยบินน้องพี่เต้ยพูดอ่ะ
ไม่ต้องไปเก็บแล้วแต่ถามมันบิดมาเก็บเอา
พูดอ่ะพูดอ่ะ อยู่ในพุ่นโอ้มันในพดมันในพดเรียกเข้าไปได้โลมันในพด
แม่ อืม
ระวังเหยียบมันนะมันครับเด้อ
อืมหามีน้ำ ดูแม่งแล้ว นั่นนั่นคิวคิว
ทุบเอา
คิว คิว
มัน มันเจ็บอ่ะ นี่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 
เอ๊ะ เอ๊ะ
เดี๋ยวที่ขุด มันอยู่ในนี่ละนั่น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 เห็นคนมันอยู่
โอ้
ถ้าอยู่อย่าเป็นคนบอกเองมันอยู่ไหน
โอ้ย
เอามันตายแล้ว
ไม่ตายไม่ตาย
ไหนบุญ มันยังตายตรงนั้นน่ะ
โอ้ย กูกูเลย
เฮ้ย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 
จะได้จังสิได้เอา
จองลงมาใกล้ๆจองกูจองลงมาใกล้ๆเอา
โอ้ย
เอาไปแข็งสิ
ก้อนโต ก้อนโตสูง
นี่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 จานนี่เออ
ฟังไหมเออ
มึงไง
โอ้ยบ่ได้เลย
มึงแม่งไง
กูลงดินวัด
ไม่ดูเดี๋ยว
โอ้
เอาเบิ้งเด้อนี่นี่ผมเอาคู่ไว้
นั่นนั่นนั่นยอดนั่น ยอดเถิงคน
ป๊าดเดี๋ยวต้องคุณ
เห็นอยู่
เออ
ฟังไฟก็ลงเหรอ ให้คุยกันง่ายอื่นครับ
ตัวไทยแม่งกินนู่นเส้นกัน
นั่นล่ะคือสาระ
ขึ้นไหมง่ายขึ้นไหมเห็นไหม
ว้าเหรอ
ปูสาดเนาะ
ขึ้นเพลงขึ้นสั้นอยู่เว้ย
โอ้
ไหนล่ะ
เอาขยับอีกขยับอีก
มันอยู่ตรงนี้
เอ้ย
โอ้โหโอ้โห
มีจองแห้งๆว่ะ
ขยับแห้งๆ อ้าว
อื้อหือ
อ้าว อ้าว
มันได้บ่ครับ
บ่
โต
เอาข้องมวน สะก่อน
ไม่อยู่ไหนวะ
คิวคิวคิว
ฮะ
โอ้นี่ดิ
เต็ม โอ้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 ย
มันมากอปูเขาตัวนี้
เต็มเลย
หาไปกินไหมไม่
ไหนเบิ้ง
ซื้อน้ำนี่
ต้นนี้ต้นบักยา ตัว
อันนี้มันแย่เลยครับนี่
ตัวใหญ่แล้วแต่ว่าทางเป็นพันหน่อย
เขาเอิ้นพันธุ์หยังครับนี่
ไม่กินนุ่นบ่อยครับนะ ตัวใหญ่เกินไม่กินนุ่นบ่อยตัวตัวใหญ่เกินไม่กินนุ่นใหญ่ตัวแม่นมาเถอะ
ขอบคุณครับ
สาระล้วนๆ มันมัน
แซ่บแต่ได้สิ
เออตัวมันมันซ้ำๆ
แต่ตอนนี้บ่ค่อยได้กินว่ามันบ่ค่อยได้กินบ่ได้กินเลยโอ้มันนั่นแล้ว
นี่แก่ละบ่นี่เด้แม่คาอยู่นี่นั่นเด้ ตายลงมาเบิ่งดู เอา ตายออกมาแล้วนี่ลงมาลงดูนี่
เดี๋ยวฮะทำไมอันนี้เขาเรียกลูกอะไรครับ
มากหมอเออน่ะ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  เป็นยังเคลื่อนมองมองหัว มันดำ <laughs> เอาบีมันดู
โอ้
มันหาก็เป็นสละ
มัน กินตรงไหนนะครับนี่
กินมันข้างในนั่นแหละมันดำมัน บีบ้างบีออกมั้ย อืมซิมดูบ้าง ซิมเบิ้งเอา
เดี๋ยว
ได้ซิมเบิ้ง
ตะยานเดีย
ซิมเบิ้ง รสชาติเป็นไง
ครับ เดี๋ยว
<laughs> ซิมเลย
คือบ่เอาคือหยัง
ยังบ่รู้รสชาติอยู่บ่กิน
มันคือหยังคือบ่เอา
กินให้เบิดเลย
แซ่บอยู่
มันกินได้บ่รู้รสชาติเลย
แซ่บอยู่แต่บ่รู้ว่ามัน
ไปดูใส่บายมันดู
มันคือหยัง
โอ้มัน
มันให้
มันอันนั้นละ
คือหยังตุ่มก็บ่แม่น
เป็นหวานๆนุ่มๆ
หวานๆแม่น
ตัวอันนี้มันเนี่ยดักอันนั้นแน่แล้ว มันโดนละถ้าถ้ามันยังดีๆเยอะนานที่ซุ่มกันนี่ นี่นี่มันแน่ง่ายแห้งแล้ว
หายัง
หมักชมพู่ป่ะ
ไม่ใส่ไม่ใส่
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยอยากเจอ
โอ้ยต้นหมัก
มา
โอ้โหโอ้
ชมพู่
อันนี้ไงนี่ไง
โหโอ้โห
โอ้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 
นั่นมีเครื่องมือนั่น
ไม่ใช่ละ
เยอะเยอะ โอ้โหเยอะเยอะ
โอ้ยกินบักใบบักชมพู่เพิ่น
เยอะเยอะ
นั่นอยู่ยังงามอยู่งามนั่นเออ
โอ้มันหาย
เยอะเยอะ
เอาใส่ละ เกือบจับได้แล้วตัวนั่นน่ะ
เมื่อกี้มันตก
ไม่คิวตัวเดียวเฮ็ดเสียซ้ำ
<laughs>
เมื่อกี้ตก
ยังทางนี้นะ
ตกไปเจอปะ
ตะกะแตน
แม่นบ่แม่นบ่ หาตั๊กแตนเขาห้องคือโดดหนีว่านั่นซะเนาะ นี่ว่าจับตั๊กแตนโซ มันยังนั่น
คือคือดอก
นี่เขียดหน่อย เห็นไฟไต่ว่างับหลีเลยไหมคุณ โอ้ยยอดผม
เอาจับไม่ได้เลย
มันสูงไงลูก
โอ้ยแม่ง
มันอยู่ในนี่แหละมันไต่ลงไปหลีอยู่นี่แหละเห็นมันอยู่มันหันมันเลยไต่วับวับวับลงหลีเลย มันเห็นไฟคน เอา หลีคนก็เป็นว่าเป็นเป็นหลีไฟก็เป็น อืม ยืนลงบ่
บินลงบินลง บินลงกลางต้นแล้วก็ ตรงกลางนี่ละ มันบ่ทันลง ใส่วะ
ดีดีดีแค่ นี่ต้นผักหวานมันนะ
เขาจะเอา
ตัวนี้ที่ได้กินนี่ผักหวานตัวนี้ เดี๋ยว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 
ไม่พ้น ถ้ามีหลักสามตัว มันกบแล้วมันเขียดมัน
เขียดน้อย
แม่ พอไปใส่อุ้ย ปุ๊ ปุ๊
ขึ้นมันต้องดีนะ
นี่ดูดิ
ต้นมักละมุดตัว นี่สองตัวอุ้มนั่งหัวนี่อุ้ม
อู้ อู้อู้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเดียว
เอ้า โอ้ต้องเห็นเถอะ
ไม่ต้องนั่นนะเว้ย มันจะโดนลงนะมัน
ไม่รอดไม่รอด
ลงกันลงกัน
แล้วกันลูก ชึบไม่รอดไม่รอด
นี่ตัวนึง ลงดอก
ได้แล้วพ่อ
แม่คิวขอจับแม่คิวขอจับ
นั่นนั่นแล้ว นั่นนั่นนั่น
อือ
เอาลูกอ่ะอ่ะ
เฮ้ยเหยียบแก้วมังกรว่ามันอย่างไร
นี่ไง มันลีมันลี
มันเห็นไฟมันลงมาน้ำไฟ
พี่เต๋า เขาสั้นมันนึงตกปอกไว้ครับบ่ตีมึงดูนะ
มันตายแล้วตายแล้ว
บ่ ตกมามันนึงเห็น
มันทำท่าตาย มันบ่กินตัวละมันมีแตะเกาะซื่อ
กินแล้วเนาะ
กินเป็นบอลเนี่ยใบใส่ๆอย่างนั้นแหละนี่
ๆบอก ไม่มันเลย
ต้นมะละมุด
ไม่เยอะไม่มันเลย
แม่ก็เมื่อกี้มันมันเด้ สั่งไว้เยอะอย่า
ไม่มันเลย
ไม่อยากเข้าหูเข้าอยู่แล้วเมื่อกี้
อืม
ถ้าเยอะกว่านี้
เนี่ยก็ต้นละมุดแล้วนี่ตรงนี้ คนนี้สูงสูงคน พูดสูงคน
อู้ จับไม่ได้
คนคนเต่า
มันสูง
สูงแม่นคิว
เดี๋ยวบ่เดี๋ยวบ่ อู้อยากจับให้ช่วยจับอุ้ยอุ้ย
เนี่ยแล้ว
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละอุ้ยนี่ไงนี่ไง เกือบไปหลอดนี่นะนี่นี่ นี่แมง นี่
แมงยังบอกคันผู้ชมดู
แมงจีซอน
เฮ้
แม่งซ้อน
เออไม่ใช่ไม่ใช่
นั่นน่ะนี่สองตัวนี่
โอ้โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวอย่าง แมงจีซอน
ตัวนี้
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อเฒ่าจับเนี่ย
บอกเพิ่นกินกับเอิ้นต้นอันนี้ได้
เออเออ
เอามาบอกท่านผู้ชมกันแม่แมงอีหยัง
โอ้ควายไว้ที่หลังมันเจ็บ
<laughs>
โอ๊ยอ่ะโอ๊ยเจ็บนิ้ว
นั่นนั่นบินลงไปตรงละ
นี่นะ
เดี๋ยวมันกันมันบินลงเอานี่เจ้าตัวนี้ก่อนนี่นั่นสิบินนั่น
นี่นะ
นี่เห็นบ่นั่นน่ะ
โอ้นี่ แม่แม่ แม่
อืม
เอามาเอาเอา
เออตัวบินตรงนี้ไปเห็นซ้ำ นั่น เนี่ยเห็นหลุดมาอีกแล้ว
นี่ เอา
นะ
นี่ดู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  นี่เยอะมาก แป๊บเดียวเราก็หาได้เยอะแล้ว ฉันก็นกโอ้นี่โอ้ยอยากจะมา
จะจับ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 
พี่คิวอย่าเพิ่งไปจับมันพี่คิว
เดี๋ยวจะอย่าไปจับมันลูกมันจะนอนแล้วลูกมัน
ปล่อยมันเลยนกนกตัวเล็ก
สงสารมันสงสารมัน
อยากจะมาอเมริกาจับเหรอ
ต้องแช่ไว้เกิน
ตอนนี้มัน หัวปีเนาะมันได้ออกเนาะ อีกหน่อยอีกหน่อยก็สิออกหลายกันนี่ เอาพอได้กินอยู่ดอก
ต้องแช่ไว้
ไปกลับบ้าน <laughs>
นี่ยังเป็นคนฟ้าแต่ว่ามันใส่เลย นี่
สิปลูกหญ้า
มาทางนี้ตามไปบ้าน